เฮ้ย Sing Ling ยืนทันไหมนี่วัยรุ่น Sing Ling เนี่ยสามคนพอดี
เอามาโอมมานี่โอมอยู่ไหนโอมอยู่ไหน
นี่ไงโอมอยู่นี่เนี่ยไม่เห็นวะ
อ๋อ เดี๋ยวแล้วเอาให้ทันด้วยเอาให้ทันด้วย
สามคนเนี่ยพอดี
เข้ามาดิวัยรุ่นเฮ้ยน้องโอม
เอาดิ วิ่งชนดิโอ
น้องโอมโอ้ เฮ้ย
เฮ้ย
ยัง
เสียงอะไรวะ Sing Ling
เสียงฝนเสียงฝน
Mystery Studio
เชีย
เล่นไม่เป็น
เสียงดังไปปะวะ
เฮ้ย
โรยดังไปดังไป อ่ะลดหน่อย
อยู่ในเกม
กดพี
Roblox นะครับ Roblox
ตกใจยัง
ระวัง Flashing Light
คำเตือน
เตือน กรุณาดูได้เลยดูจานครับ
เฮ้ยทำไมเสียงเกมมันดังจังวะ
เพราะว่าทำให้เราใจ
เอามากันแล้ววันนี้รอกันอยู่นี่น้องโอมกดพีแล้ววันนี้
โอม นี่ไงเนี่ยยืนอยู่ด้วยกัน Sing Ling ไหวปะเนี่ย
ไม่มันต้องกดพีพร้อมกันไงมันถึงน่าจะมาละ โอ้
Sing Ling หันแล้วมันแหลกใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่มัน โหดไปทางไหนไปทางไหน ทางขวา
ทางเสียงน้ำมันก่อน
ไม่ต้องไปฝั่งนี้ดิ
เดินมาด้วยกันดิ
เดี๋ยวไปแล้วนี่
เดินมาด้วยกัน
ไอเทพ500ใน VR Chat โหดไป โอ้กระดาษ
ไม่ออก
ตึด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 โอเค
คนหาย
เดินออกมาเดินออกมา
ใช่ไหมวะ
เดินต่อเดินต่อ
เอ้ยมันปิดอ่ะออก
อะไร มันวิ่งได้ไหม เฮ้ยเข้าแน่นอนเลยว่ะให้เข้าแน่นอน
ไม่ได้
เฮ้ยเสียงมันดังไปว่ะพี่ต้องลดมะเนี่ย ไม่งั้นมันกบเสียงตั้งกับเสียงน้องโอมหมดเลยเนี่ยแต่น้องโอมเงียบมาก เฮ้ยวัยรุ่นอย่างเงียบกันดิเฮ้ย entertain หน่อย
ไหลก็พูดอยู่
เสียงอะไรวะกบ
เฮ้ย
เทพ500 เจอ
เจอ เนี่ยโอมต้องทุบปะ
ค้อน ไม่ทุบไอประตูนู้นหรือเปล่าประตูนู้นน่ะไอประตูที่เราเปิดไม่ได้อะ
ตอนนั้นเราเล่นน่ะเราทุบอะไรวะ
ทุบหัวใจของฉัน
อันนี้คือเพิ่มความแบบไม่ให้กลัว
ใช่ใช่มันเป็นขั้นตอนหนึ่งอันนี้นี่ไม้
นี่ไงช่องแอร์แล้วเจอไฟในแอสซิตี้
เออเจอไฟได้พอดีฮัลโหล เอื้อยัง
รถไฟ
น้ำมัน
นี่ไงเราต้องไปตรงนั้นตรงไฟอ่ะ
ฉันชอบ รถไฟ
เฮ้ยเขาตึงยังวะ
เขาคุยสาวไปด้วยเล่นไปด้วยหรือเปล่าเนี่ย เขาคุยสาวไปด้วยเล่นไปด้วยแน่เลยอะทั้ง
เฮ้ยเรา
อุ้ย
เฮ้ย
โหเสียงดังมาก
ตกใจหมดเลย
เสียงดังมาก แป๊บนึง
โคตรดัง
ลดก่อน เดี๋ยวกบตั้งหมดเลยเนี่ยกบตั้งกับน้องโอมหมดเลย
เสียงดังมาก
อะไรนี่
เสียงดังมาก
I'm going to
เสียงดังมาก
ได้
อ่ะต่อ
เราต้องกลับไปนาวเออตอนนี้
มันมีอะไรให้เราไหม
เหมือนให้อ่านก็ได้
ไม่มีกระดาษเหรอแล้วห้องนี้ล่ะ แกะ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 เข้าไม่ได้อีก
ไม่ได้ เรามันบอกให้กลับไป เว้ย
โอ้ไม่นะ
เฮ้ย
ฮัลโหล
ไบรอัน
มันให้กลับไปมันให้กลับไป
เฮ้ย
ไม่ได้มันไม่ให้กลับไม่ให้ไปไหนเลย
ตึงอ่ะ
ต้องอยู่ด้วยกันพี่หันหน้าเข้ากำแพงแล้ว มันล็อกรถไฟ
เฮ้ยมันเดิน เฮ้ย
เอื้อ
อ๋อ
นี่ฉันมาอยู่ที่ไหนนี่
ตกใจหมด เฮ้ยนี่เนี่ยมันคือไนท์แมร์เว้ย
โอ้ ฮัลโหล
ฮัลโหล
ตอนนี้มีใครอยู่ไหม
ใครอยู่ไหม
เสียงอะไรวะชิชิอยู่
บทสวดเว้ยไปไหนล่างหรือบนก่อนมันต้องสำรวจข้างล่างก่อนค่อยข้างบนไม่ใช่หรอ
ใช่เหรอวะตอนนั้นอยู่ดีๆเราบอกว่าเออนี่ไง
เอา
เฮ้ยฮัลโหล อ๋อเรานี่ไง
เราตื่นจากฝันร้ายแล้ว สวัสดีค่ะ
เลสไลน์
ฉันชื่อ
เออ
โอเค Don't look back ห้ามหันหลังกลับไปทำไม แสดงว่าต้องมีผีอะไรอยู่ข้างหลังเราแน่นอนดังนั้นตอนเราบวกเนี่ยเราต้องระวัง
เฮ้ย ไปเปิดอ่ะ
พี่ใช้พลังจิตเปิดเว้ยพี่ไม่อยากจะพูดหรอก
นิ่งพีค
โอ้เทพ500 let's go
เฮ้ยนำดีเทพ500ประตูนี้ปะ ไม่ได้
โอ้ my god อุ้ย
อุ้ย
ไม่เป็นไรมันแค่อุบัติเหตุ
อุ้ย
เหี้ยตกใจหมดเลย
ทุกอย่างมีการเกิดขึ้นได้ มันก็แค่เกม Roblox น่ะอย่าไปสนใจอะไรกัน
แค่หลบ
ไปไหน
หลบอยู่นี่แล้วกัน เอ้ยมันได้กลิ่นเหม็น
มันเป็นห้อง
เอ้ย เดด
กินไปในห้องนี้
ดอ
ตัวแห่งความตาย
ประตูนี้แหละเอ้ย
อันนี้คืออะไรอ่ะ Control Room ห้องแผงควบคุม มีผ้าม่านด้วย โอ้ my god ไปเลยไปเลยพี่อยู่นี่แหละพี่รู้สึกอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย Sing Ling อะไรวะ
อะไรอะไร
เกียวเห็นวะ
พี่ไม่เห็นพี่ไม่เห็น
เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยมันอยู่มุมขวาเนี่ย
เหรอ
โนมเจอกุญแจโนมเจอกุญแจ
เปิดนี่ได้เปล่าเปิดนี่ได้เปล่า กลับไปเปิดเหรอ
ไม่ได้
ไม่อยากเล่น
ไปกัน
ไม่เล่น
คอนเทนต์คอนเทนต์
ไอ้เหี้ยตกใจหมด
โอ้โหเป็นการตกใจที่เวอร์มาก ห้องไหนห้องไหนเลือก
อ๋อเมื่อกี้ตกใจฟอร์มใช่ไหม
ห้องนี้เปล่าห้องซ้ายห้องซ้าย
ไม่ได้วะ
เอ้า
ไม่ได้
กลับบ่ แต่ว่าห้องเซลล์สี่
อะไรไหมใน
ไม่ไอที่ตั้งบอกว่ามีคนยืนอยู่ไง
หรอ
เออไอฝั่งขวาน่ะมันเข้าไปได้เออ
ขวาเนี่ย เออมันขวาเข้าไปได้ เอ
<laughs> เข้าไปดิ
อ
เรามีแกนนำอยู่ที่500เขาคือผู้เก่งกล้าเขาเป็นคนที่เก่ง
ขวานี้แหละขวานี้
ขวานี้โอม เอ้ยมันมีสองที่อ่ะทางไหน อ๋อซอดกัน โอ้ไม่นะ
โอ้เด้ยทำไมไม่ได้
อะไรอ่ะ
ไม่มีความ ไปตรงไปทางนู้นเอ้ย เนี่ยไปต่อได้อีกวัยรุ่น
ฝั่งไหนฝั่งไหนมั่วไปหมดแล้วเนี่ย
เนี่ยไงเนี่ยไปต่อได้อีก เอามันเป็นห้องนี้ว่ะ
พี่มองอะไรไม่เห็นเลย เออนี่แหละ
เฮ้ยอะไรวะ
เปิด
เปิดไม่ได้
อ้าวไม่ใช่แล้วแหละไม่มีไฟข้างบนนั้น หลังกลับไปอ่ะข้างหลัง น่าจะฝั่งนู้นอ่ะ
เฮ้ยมีคนยืน
ใช่เหรอเออ
ไหน
ใช่เหรอคนเหรอนั่น
ใช่
ไหนวะ
คนน่ะมันเงาเฉยๆไม่ใช่เหรอ
เงาผู้หญิงอ่ะ
หรอ
เออว่ะ
หรอทำไมพี่เห็นมันแปลกๆวะ เออว่ะ เฮ้ย
แขน
มันคือหุ่นเว้ย
เออใช่ไหม
มันคือหุ่น
เอ้ยไปทางนู้นเอ้ยไปทางนู้น
มันคือหุ่นนะอย่าคิดมากมันคือหุ่นละ
เอ้ยนั่นไง
อ้าวหายไปแล้ว
เอ้ยมีเอ้ยมันขึ้นไปได้วัยรุ่น
เฮ้ยขึ้นได้ขึ้นได้ แต่ว่าประตูนี้นี่ไง นี่ไงมันล็อกประตู
หายแล้ว
อันนี้
นี้ไว้
คนยืนจริงๆอ่ะ
ใครเป็นกุญแจ
เมื่อกี้ใครยืนอยู่ตรงนี้วะวัยรุ่น
เอ้า
ไม่ได้ ไม่
ได้
โอ้ไม่นะ
ได้ว่ะ
เข้าไปดิ อุ้ย
นำดี
ทำไมเดินช้า
เอ้ยมันเดินช้าว่ะ อันนี้คือที่ main control
โอ้ โอ้
เฮ้ยนำหน่อย
โอ้พี่ก็กลัวคือกันเลย
กลัวเหมือนกัน
กลัวกันหมดนี่แหละ ใครมันเชิญมาเล่นเกมนี้วะดึกดื่นดึกดื่นเฮ้ยเปิดไฟ นี่ไง
เฮ้ยมันกดได้อะ
กดแล้วนี่
อ๋อเราต้องไปกลับไป
เอออันนี้คือเปิดประตูเดียวแล้วกลับไปเข้าประตูหนึ่งใหม่
กลับไปนู่นวะ
ไม่รอกันด้วยรอกันด้วยวัยรุ่นเฮ้ยมันแหลกเอ้ยมันเปลี่ยนมุมใหม่นี่ไงหัวกะโหลก โอ้ไม่นะ
เสียงอะไรอ่ะ
โอ้ วัยรุ่นเมกา
วัยรุ่นอยู่กับกู
วัยรุ่นเมกาทำอะไรกันวะ
เดินเดินเข้าไปในห้อง
มึงเข้าไปดิเออไม่มีอะไรหรอก
ไม่มีอะไรหรอกว่าเสียงใครดู
น้องงไปแล้ววะ
F500หายไปไหนวะ เออไป
ก็ไม่มีอะไรด้วยนะ
โอ้โห
โอ้
โคตรเละอะ
เฮ้ยรู
เฮ้ย
เฮ้ยไปต่อได้
ประตูลับ ประตูลับ
โอ้
เออไปต่อ
ไม่นะ
เฮ้ย
อ้าว เฮ้ย เอ้า อันข้างหลังอะทางกลับ
อะไรทางกลับวะ
อันนี้ไปต่อ
ไม่อันนี้ไปต่อต้องไปต่อ
โอ้ my god อันนี้เหมือนเป็นห้องแบบผ่าตัด
โอ้โห
อุ้ย
อะไร
หุ่น
เอ้ย
อุ้ยอะไร
อีกแล้วเหรอ หุ่น
ไหน
หุ่น
นิ่งเดินไปดูนี้เนี่ยอยู่เนี่ย
อ๋อนี่ไงก็หุ่นมันก็แค่หุ่นเนอะ
ขวามือ
เออ
เออไม่แค่หุ่นไปดินำดิเฮ้ย
อุ้ย
อุ้ย
เฮ้ยมันประตูอัดหน้าแล้วประตูอัดหน้าจิตร้อนจิตร้อน
เฮ้ย ทำไมมันสั่น
โอ้กลับทำไมเราโอ้
เอ้า
ลงไปต่อ
เออเราต้องไปต่อหรือเปล่าวัยรุ่น เราต้องไปเปิดประตูดูก่อนดิวัยรุ่น
นั่งนำดิเหรอ
<laughs> Sing Ling ไงติงลิงใหญ่
พี่จะเก็บรายละเอียด พี่จะดูข้างหลังดู reaction ทุกคน มันเป็นคนหน้าที่ของคนถ่ายคลิป
อ๋อ
อ๋อใช่ใช่ใช่ทุกคนต้องเดานะพี่อยู่ข้างหลัง
อ๋อนี่คือเห็นใช่ไหม เอ้ยโอไม่เคยดู
เออ ก็บอกแล้วบ่าวอมนี่มันสุดยอด
เปิดคลิกประตูดูคลิกประตู
Bloody Mary พูด3 ครั้ง หรือว่าในกล่องนี้มีอะไรไหม
เออต้องหากล่องดูอะ
นี่บันไดหรือเปล่าเนี่ย นี่ไง
เฮ้ย
โอ้เดินไปไหน
ยังจะมีต่ออีกเหรอไม่กล้าขึ้นเลยขึ้นไปดิ
ขึ้นอยู่
ขึ้นไม่ได้วะไอ้นี่ไง
ขึ้นยังไงอ่ะ เฮ้ย รอพี่ด้วย
เฮ้ยไอ้ผี
รอพี่ด้วย เอ้ยช่องแอร์ ฮัลโหล
ดูได้ไหม
ขวาขวา นะ ฮัลโหล เฮ้ย พูดถึงเรื่องสาวนี่เขาแบบ
ซิงวิ่งตัวอะไรวะ
พละกำลังเต็มร้อย โอ้ยทำไมขึ้นมาอยู่ข้างบนวะเนี่ย
เฮ้ย
ตกไปนี่ไม่เกี่ยวนะ
เอ้ย
ตกไปนี่เดินใหม่หมดเลยนะ ไม่ตกนะ ไม่ตกนะ ใจเย็นนะ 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 ใจเย็นนะได้เดิน
ใจเย็นมันอย่าไปคิดไกล
ได้เดินได้เดินใหม่นะ ได้เดินใหม่นะ ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ย
อุ้ย
ซิง
มันก็แค่เกม โอ้ คิดอะไรมาก
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
ไม้
เฮ้ยพีคมีการพีคแบบ CS
เออซีมัน CSGO ด้วยว่ะ เฮ้ยค่อยๆพีกว่ะเออพีกเฮ้ยทำไมมันหมุนเข้าเรื่อยๆวะ
จะดูดิ เออวะมันแคบลงเฮ้ย
โอ้โห ห้องอีกแล้ว เฮ้ยเขาพีกว่ะเขาฝึกมาเยอะว่ะ กลับมาห้องไหนเนี่ย The behind you ไม่ พี่ไม่เห็น พี่ไม่เห็น
เฮ้ยประตู
เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรวะ
ขึ้นดิขึ้นดิ
ขึ้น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 เหมือนมันบังคับให้เรารีบขึ้น
Sing Ling เดินบันไดบันได โอ้โห
ทางไหนทางไหนโอ้ชั้นสองชั้นสองโอ้หุ่นหุ่นขวาหุ่นหุ่นขวาหุ่นขวาออกซ้ายออกซ้าย
โอ้ เอาไว้วิ่งดีรอด้วย
เฮ้ยหลังมา
ไปไหนไม่เราไม่เป็นไร
หุ่นหุ่นหุ่นมันกระพริบอยู่
เออมันพิบอยู่
โอ้ฟิว
เฮ้ยห้องนี้ได้ห้องนี้ห้องนี้
หู
ไหนวะ
ใคร
เราต้องหากุญแจอะไรหรือเปล่าวะ
หัวใจมันเต้นตึกตาโอ้เปิดประตูให้ด้วย ฉันเจอค้อน
เหรอ
ทุบอะไรอีกแน่เลยอะ โอ้ เขาอุ้ยอุ้ยนั่นไงตรงประตูตรงประตู
อะไร เออ
โอ้โห
อ๋อมันฟาวคีย์วะสันให้หากุญแจ
basement นั่นแหละประตูข้างหน้านั่นแหละไอ้นั่นมันกระจกนี่หว่ากลับไปไอ้ตรงหุ่นแน่เลยว่ะ
เฮ้ยเดินก้มหัวไปไง
เออว่ะใช่ไหมเออฉลาดนี่ไปไป
ใช่เดินไปเลยไปเลย คอยดูอยู่
ตื้อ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 เอามันหายไปแล้ว ใช่ไหมตั้ง ที่มองตั้งอยู่อะตั้ง เฮ้ยเจอแล้วว่ะเจอ
หาย
hammer
เออเราต้อง
ก้มหน้าได้ผล
เอ้ยหุ่นเมื่อกี้ผ่านหุ่นห้ามมองหลังมันบอก don't look back ตั้งแต่แรกเลย ทุบซ้ายทุบซ้ายซ้ายตุ่มสุดยอด
กุญแจน่าจะอยู่นี่แหละ หาดู
เฮ้ยกระดาษ เฮ้ยเสียงอะไร วิทยุวิทยุเสียงวิทยุ
หากุญแจดูไว้ด้วย
เสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ยนี่ไงเราเปิดห้องอะไรเนี่ย สตอรี่
ป่าทางนั้นต่อนั่นไหนกุญแจอ๋อคือไม่มีกุญแจแต่ว่าเราเปิดห้องเอาอย่างนี้เหรอ
ไง
ป่ะทางนั้นต่อ
เออใช่อ่ะ
ทางไหนวะ
นี่ไง
เมื่อเธอเบิดใจ
อันนี้ปะอันนี้ปะ
อยู่ต่อไปนี่ไง storage room เฮ้ยหุ่นหุ่น
ดูเนี่ย เนี่ยสตอรี่ดู <laughs> เฮ้ย เฮ้ย
หุ่น
เฮ้ยไปรุ่นเอาเดินไปไหนโอมเราต้องเข้าห้องนี้เออเราต้องเข้าห้องนี้
เราต้องเข้านี่เราต้องเข้านี่
เอาอีกแล้วทาเขาเข้าได้ โอ้โห
โอ้โหโอ้โห
เป็นโดงเลย
สมาเอ้
เฮ้ย
ยตัวอะไรวะ
Sing Ling
ข้างหลังแน่เลยห้าม look back ห้าม look back
เฮ้ย Sing Ling
เฮ้ย
อยู่ไหนนี่
มันไม่ได้ยิน
เอ้ยมันมืดไปหมดเลย
ใช่มองอะไรไม่เห็น
อยู่นิ่งๆก่อนอยู่นิ่งๆก่อน
นิ่งอยู่นิ่งอยู่ โอ้
อ๋อ
น้องโอมล่ะ
นั่นดิ เอ้ยไปนู่นแล้วน้องไปนู่นแล้ว
ไหนตั้งอยู่ไหน
เจอคนเดียวชิวเอ้ยเจอกุญแจแล้วปะใช่ไหมโอม
เอ้ย กลับบอบัน
เปิดอันนี้ได้ไหม
ผมเปิดนี้ได้ไหมเอา
ไป
เขาเล่นไม่ดูอะไรเลย
เอ้ย
ไม่แสดงว่าไม่ให้เปิดแล้วมันต้องไปเปิดอันนู้นอ่ะแล้วก็ต้องกลับมานี่ใหม่อีกรอบแน่เลยอ่ะ
ถ้าว่าต้องไปเปิดอะไร เฮ้ยโอ้โหหุ่นทำไมมันต้องมาอยู่อย่างนี้วะ
ทางไหนทางไหนทางไหน
โอ้โหทำไมมันกลัว
ว่าอะไรอ่ะแต่ว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวกับหุ่นเลยแล้วมันทำไมต้องมาเกี่ยวกับหุ่นวะ
หุ่นมันอยู่ใกล้อะ
ออกยังออกยัง
แล้ว สบายใจได้
ทางไหนทางนี้ไม่ใช่เหรอ ทางนี้ไม่ใช่เหรอ
เออทางนี้ทางนี้
เอาแล้วกุญแจอยู่กับน้องโอมอ่ะ
โอ้ไม่
น้องโอมเดินไม่สนโลกแล้วเนี่ย
สังคมคงนะ
สมาคมก้มหน้า
นี่ไงนี่ ไปเลย
ห้องอะไรทำไมห้องแคบอย่างนี้โอ้
ห้องใต้ดินเวส
สรุปก็ให้กลับลงไป นี่มองข้างแบบหล่อที่ โอ้เอฟเฟกต์มันดังเอ้ยเอาอีกแล้ว เอ้ย
อุ้ย
เฮ้ย อะไรวะ อะไรสมาคมก้มหน้า สมาคมก้มหน้า ดูไม่รู้เรื่องแล้วเกม
เฮ้ย
บอกเลยคนดูคลิปนี่ดูไม่รู้เรื่องเหรอเฮ้ยกลับมาแล้วออกมาแล้ว
เฮ้ยเปิดได้ด้วย
เฮ้ย
อะไร
อะไร
ก้มหน้าก้มหน้าก้มหน้าเดินลงไป
ทำไมวะ
มันมีหุ่น
แล้วคนดูจะรู้เรื่องไหม Sing Ling
เออใช่ พี่ก็ว่ากันแหละ พี่ไม่ได้เป็นคนถ่ายเลยอมถ่ายดิ
ต้องลงน้ำไปหรือเปล่าวะ
ลงน้ำมาให้ลงมาทางลงอย่างนี้ เฮ้ยโดดได้ด้วยเหรอ
จริงด้วย เฮ้ยใช่ด้วยใช่
โอ้หุ่นอีกแล้ว มันมาอีก
เฮ้ยอย่าก้มดิอย่าก้มดิ
พี่จะทำยังไงตั้งเอ้ยพี่ก็กลัวดิ
เราต้องสู้ดิเรา
ไม่ชอบเลยฉาก jump scare นี่
แค่ Roblox ไม่ใช่เหรอแค่ Roblox ไม่ใช่เหรอ
เปิดประตูดูก่อน
เออเปิด
ไม่เปิดหรอกเกมต้องให้เข้า
น่าจะทางนี้แล้วแหละ โอ้โห
เฮ้ยเขาแบบเก่งว่ะตั้งเขาแบบมองมันไม่รู้ดูไม่รู้เรื่องหรอกตั้งเอ้ยไม่รู้เรื่องแต่พี่เอาหน้าซบตั้งตลอดเกมเลย เฮ้ย พี่กลัวว่ามันมีฉากอะไรเฮ้ย
เฮ้ย
น้องโอมว่ายน้ำเหรออุ้ย
เฮ้ย โอ้
ที่ไหนวะเนี่ย
เฮ้ยเนี่ยมันมีทางไฟอยู่เห็นประตูป่ะวัยรุ่นเนี่ยตามมา
เออไป ก้มหน้าอีกแล้ว ทำไมฉันมาโผล่ตรงนี้
เห็นแต่เท้ามัน
เอ้ยเอ้ย
เออ Sing Ling เดี๋ยวไปเนี่ยกัน
เอ้ยเอ้ยใครเปิดประตูอ่ะอ๋อ
ติดกัน ก็
อุ้ย
เฮ้ยนี่มันที่เดิมนี่หว่า นี่
อุ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ยอย่าก้มดิอย่าก้มดิเราต้องดู
มันเปิดไฟเรื่อยๆอ่ะตั้งดูดิ
เราต้องมอง เออใช่พลังของ
เฮ้ยเขาเป็น Doctor Strange ป่าวะ เดินไปเปิดไฟไปว่ะ
<laughs>
พี่เดินไม่ทันเนี่ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไฟดับเฮ้ย
มันคือหุ่นสุดท้ายบอก วิ่งถอยถอย
โดนลูกแป๊ก
วิ่งขับมองหลังวิ่ง
โดนลูกแป๊ก
วิ่ง
อย่ามองหลังนะอย่ามองหลัง
ไม่มองนะห้ามมองนะห้ามมองนะ
มองพื้นอย่างเดียว
ห้ามมองหลังนะโอเคนะวิ่งนะวิ่งนะ
อยู่ด้วยกันไหมเนี่ยทำไมรู้สึกว่าอยู่คนเดียว
อยู่ด้วยอยู่หลังตั้งเนี่ยอยู่หลังตั้งดิเปิดเปิดแล้วเปิดแล้ว
อ๋อ
เปิดมาดูตั้งเปิดมาดูแล้ว ไม่ ไม่
ปั๊มเกมปั๊มเกม
อ้าว โอ้ เกมมันบังคับอุ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้